สวัสดีจ้ามาอีกแล้วมาอีกแล้ววันนี้ยายตาจะไปข้างนอกเพื่อนๆ ไปงานวันเกิด จะไปงานวันเกิดหลานชายแฟนก็เลยออกมาทักทายเพื่อนๆหน่อยฮิ ฮิ สวยไหมสวยไหม ไม่สวยหรอกหน้าหนาวเพื่อนๆแต่งตัวไม่สวยหน้าหนาวเพราะว่า มัน <laughs> อะไรนะมันใส่ชุดสวยๆไม่ได้นะไม่มีก็ว่าไปเถอะ <laughs> ไม่มีชุดสวยๆไม่มีชุดสวยๆใส่ก็ว่าไปเถอะนะเพื่อนๆวันนี้แค่ออกมาทักทายกันเพราะเดี๋ยวเยตาตอนเที่ยงก็ออกไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้ทำคลิปเยตาก็เลยออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูนิดนึงเห็นไหมดอกไม้เยตาบานแล้ว เมื่อวานเยตาบอกว่าวันนี้คุยกันนิดนึงเนาะเมื่อวานเยตาบอกว่า เมื่อวานแดดร้อนมากเลยที่เยตาไปปลูกหอมเดี๋ยวเยตาก็บอกว่าจะพาเพื่อนๆเดี๋ยวกลางวันว่างๆจะพาเพื่อนๆไปนั่งคุยกันเนาะ ทีนี้ ฝนตก ไม่ได้ออกไปเลยฝนตกวันนี้ออกมาเดี๋ยวยายตาจะมาโชว์แถวๆนี้ ว่ามันเป็นยังไงนะเดี๋ยว พรุ่งนี้มะรืนนี้มันเป็นยังไงเดี๋ยวยายตาพาเพื่อนๆจัดการเรียบแถวๆนี้เห็นไหม นี่ดูหญ้า <laughs> ดูเพื่อนๆดูไว้นี่ นี่ เนาะดูตรงนี้เด้อนี่ดูพุ่มไอ้นั่นน่ะพุ่มไอ้ โบตันนะ เดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆจัดการเรียบวันหลังวันนี้ไม่ว่างวันนี้ไม่ว่างเดี๋ยวยายตาขอไปเที่ยวก่อนนะ เดี๋ยวยายตา มาสูดดมอากาศไอ้บริสุทธิ์ เมื่อคืนฝนตกโอ้ยนี่ยังแต่อย่างนี้เลยเนาะถ้าถ่ายหน้ายายตาแล้วมันก็ถ่าย สวยๆไม่ได้เนาะเดี๋ยวยายตาจะเปลี่ยน ถึงยายตาจะ นี่ เฮ้ยเดี๋ยวยายตาจะเปลี่ยนกล้องใหม่เดี๋ยวเพราะว่ามันจะไม่เห็นดอกสวยๆนะเฮ้ยดอกสวยๆอยู่ข้างหลังยายตาเห็นเปล่าเพื่อนๆนู่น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 ยกได้แค่นี้แหละยกได้แค่นี้แหละนี่ สวยไหม สวยเนาะ ถ้าจะให้เห็นหน้ายายตาก็ไม่เห็นวิวเนาะเดี๋ยวยายตาจะเปลี่ยนไหมเดี๋ยวขออ๋อนี่ข้างบนเดี๋ยวยายตาจะทำให้เพื่อนๆดู ไม้เชฟไม้เชอรี่ยายตาสูงได้แค่นี้เหรอไม่เคยใช้ สูง นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าโอ้ย เห็นไหม หอมมากเลยเพื่อนๆหอมมากเลย หอมหอมเพื่อนๆสวยไหมเนาะ มันบานสะพรั่งเลยดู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  อย่างนี้สวยนะอย่างนี้สวยนะน่าถ่ายรูปจังเลย ไอดอกแดงๆนะไอดอกแดงๆนะสวยนะเฮ้ยหัวล้านจัง เห็นไหมยายตาเริ่มดีแล้วผูกผมเองได้แล้ววันก่อนมันผูกไม่ได้อันนี้มันเริ่มได้ขึ้นมานิดนึงแล้วเนาะนั่นแหละ <coughs> นี่เดี๋ยวยายตาขอกลับทีนี้ <coughs> โชว์คนเสร็จแล้วยายตาขอกลับ กล้องนะเพื่อนๆเดี๋ยวยายตาจะให้เพื่อนๆดูยาแถวๆนี้นี่ ดูนี่เดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆมาทำนะเดี๋ยวยายตาขอกลับกล้องก่อนนะเพื่อนๆกลับกล้องแล้วเพื่อนๆเห็นไหม แถวๆนี้นะ เดี๋ยวยายตาจะพาเพื่อนๆมาทำงาน นี่ เห็นไหม หญ้าทั้งนั้นแหละเดี๋ยวว่างๆก่อน นี่ดอกสีม่วงๆก็มีแถวนี้นี่ นะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆแค่ยายตาแค่จะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนแล้ว ก็เดี๋ยวยายตาก็จะมีงานทำแถวๆนี้ก็เลยยายตาก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดู ให้อะไรนะให้เพื่อนๆเปรียบ เทียบไว้ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ <laughs> ต่อไปมันจะเป็นยังไงนะเนาะ นี่ สวยไหมสวยไหมนี่นี่นี่ดอกนี้มันเริ่มบานแล้วนี่ นี่ สวยสวยสวยนี่ ยังไม่มี เดี๋ยวไปดูตรงนี้อีกนิดนึงเมื่อกี้มันกล้องหน้ามันไม่เห็น ตรงนี้กระเทียมป่ามันเริ่มบานแล้วเพื่อนๆนี่ กระเทียมป่าเริ่มบานแล้ว มันเริ่มพอกระเทียมป่าเริ่มบาน ทิวลิปมันก็เริ่มโรยราเนาะเพื่อนๆเนาะ อย่างนี้แหละดอกไม้เนาะอย่างนี้แหละ บ้านยายตาก็บอกแล้วยายตาเคยเล่าให้ฟังว่า ดอกไม้มันมีตั้งแต่เดือน <coughs> มีตั้งแต่เดือนมีนานะดอกไม้ มีนาจนถึงเดือนธันวานะเพื่อนๆ มันก็ว่าดอกโน้นบานดอกนี้ก็ เหี่ยวดอกนี้เหี่ยวดอกโน้นบานอะไรอย่างนี้นะเพื่อนๆมันก็มีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวยายตาจะพาไปดูไอ้นั่น ดูตรงนี้ <laughs> ให้แกะกินไปแล้วรอบหนึ่งมันก็ขึ้นมาเต็มอีกแล้ว ในยายตาจะพาไปดูตรงองุ่นเนาะเพราะตรงองุ่นเดี๋ยวก็ยายตาก็จัดการวันสองวัน นี่ดอกไม้เหมือนกันนะนี่เพื่อนๆเดี๋ยวมันบานก่อน เดี๋ยวจะโชว์นี่เห็นหรือเปล่า เห็นไหม นี่ เห็นไหมเห็นไหม อันนี้มันจะออกบานสี ม่วงเนาะอันนู้นมันจะออกสีชมพูนิดๆยังไงไม่รู้นี่แถวนี้ดู ดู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  ยายตาต้องใช้มือนะเพื่อนๆถ้าแฟนยายตาใช้เครื่องตัด ก็กลัวดอกไม้มันจะไปหมด <laughs> เนาะ เดี๋ยวมีคนบอกว่าขอดูไอ้นั่น ขอดูไอ้นั่น ดอกโบตันดอกโบตันให้ชัดๆหน่อยมันยังไม่บานเพื่อนๆเดี๋ยวบานเดี๋ยวยายตาจัดให้ดอกโบตัน <laughs> นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วตรงนี้มันอยู่ใกล้บ้านมันอยู่ใกล้บ้านเพื่อนๆนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม มันอยู่ใกล้บ้านมันอยู่ใกล้กำแพง นี่ดงองุ่น นายตาก็ไม่อวดดงองุ่นนี่ อีกดอกหนึ่ง เห็นไหม นี่ คือดอกอะไรสวยไหมเพื่อนๆ เห็นไหม ยายตาเคยแบ่งไปปลูกที่อื่นมันไม่รอดหนูกินหมดอยู่ตรงนี้ดินมันแข็งมั้ง แบ่งได้นะตัวนี้มันก็ออกหัวมาแบ่งได้ แต่ว่า คุณหนูรับประทานหมดเลยเพื่อนๆเนาะ นี่ดงองุ่นนายตามาช่วยชวนเพื่อนๆมาทำ นะ แค่ถ่ายให้ดูให้เพื่อนๆเปรียบเทียบเฉยๆไม่มีอะไรหรอกวันนี้ยายตาจะไปข้างนอกก็เลยแค่ ออกมาอวด <laughs> ออกมาอวดความสวย เดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ยายตาจะไปงานแต่งยายตา ยังไม่รู้เลยยังไม่บ้านนอกจะเข้ากรุงอ่ะเพื่อนๆยังไม่รู้เลยว่าจะ มีชุดสวยๆใส่กับเขาหรือเปล่านี่ต้นนี้ที่โอ้ยหอมหอมที่ยายตาแบ่งมาปลูกนะเนี่ยที่ยายตาเอามาชำเองนะเนี่ย ที่ยายตาเอามาชำเองเห็นไหมไม่ต้องซื้อเลย ถ้าซื้อก็เป็นพัน เนาะ แค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวโชว์หน้านิดนึง มาต่ออีกนิดนึง เนาะแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึง เดี๋ยวเจอกันอีก พรุ่งนี้มาทำความสะอาดแถวนี้พรุ่งนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็แค่มาบอกว่า คิดถึงคิดถึง มาบอกเพื่อนๆว่า อะไรนะ บางทีเพื่อนๆเม้นมาอาจจะไม่เห็นเยต้าได้ตอบเนาะเยต้าตอบเดี๋ยวเยต้ากลับมาตอบนะเดี๋ยวเยต้าไปธุระก่อนคิดถึงคิดถึง คิดถึงนะเนี่ย คิดถึงนะเนี่ยถึงออกมาหาถ้าไม่คิดถึงไม่ออกมาหาเราเฮ้ จ้าแค่นี้แหละ